พาน้องๆนักเรียนเพิ่นเว้าเด้อ
เอาดังๆเลยเด้อ
เอาดังๆอ้าว
เกือบจำขีดไว้สั้น
เว้าหนึ่งสองชามเลยขอบใจเพิ่นพร้อมกันเด้อ หนึ่ง สองสาม เออโอเคดีดีใจบ่ อยาก อ่า
สบายดีพี่น้องกับสบายดีสวัสดีเนาะพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อและต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel อีกแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ต่อ อี พี สองคลิปที่สองพี่น้องเลยเพราะว่าจะได้แจกของอีกเนาะก็คือ อ่ามีข้าวต้มขนมเนาะที่สาวแววกับอ่าสามีบาต้าเฮ็ดไว้เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยล่มในจักหน่อยเนาะตอนนี้ก็จัดเรียงแถวให้น้องๆนักเรียนที่เพิ่นพี่น้อง จังใดเดี๋ยวสิกลับกล้องหลังให้เบิ่งเนาะ อ่ากำลังจัดแถวพี่น้องเอ้ย จัดแถวเฮ็ดระเบียบเรียบร้อยงามๆเนาะ อืม ผู้น้อยอยู่หน้าผู้ใหญ่อยู่หลัง ผู้น้อยอยู่หน้า เฮ็ดสามเฮ็ดสี่เฮ็ดสี่เอามันจะมันยาวโพดเด้
เอาสี่ก็ได้จ้ะ
อืม
ไปอีกแถวนึง
เพราะว่าอย่ามันยาวเกินนะ
เออนี่
ปอกแป๊กอยู่หน้าปอกแป๊ก อืม สบายดีเด้อสาวครู
สบายดี
เด้อเนาะผู้นี้ได้สาวบ่ต่อแถวนะโมว่า
ญาติอันนี้นะหมู่ลายนะไปต่อแถว
เฮ็ดสี่แถวเนาะห้าแถวนี่ ไปต่อหลังบ่นะ
ต่อลังลูก ไปแล้วแม่ลูกไปต่อแล้วแม่ ต่อลังไหม
อ่ะผู้นี้
เป็นโม่แหละ
อืม
อยากไปต่อแถวนะไปสไปน้ำตาแฝดเด้อไปน้ำไปแฝดเด้อ
เดี๋ยวนี่ต่อนี่เลยนี่เออ
เอออย่าขำเด้อโอ้ เออยังครั้งแล้ว ตัวแฝดเนี่ยตัวแฝด จำกันเลย
สามีก็อยากได้แฝดคือเพิ่นอยู่บ่
โอ้อยากได้ได้แต่ญาติได้ได้วันเดียวสองคนแล้วเนาะ จากงานโคนได้สามีนะ ธรรมชาติเนาะ ได้เอง อ่าพี่น้องไงตอนนี้ก็
เพิ่นกำลังจัดเรียง
ขั้นตอนที่สอง
สบายดีดู เออเออสบายดีเนาะน้องๆนักเรียนที่เพิ่นก็ กำลังอ่าจัดแถวพี่น้องเอ้ยเป็นระบบระเบียบ ผู้น้อยอยู่หน้าผู้ใหญ่อยู่หลังเนาะ โอ้สบายดีเด้อทางนี้
สบายดี
เออสบายดีเนาะ เฮ็ดเป็นสี่แถวเนาะพี่น้อง ป้าบ่ตาคือว่าแข็งแรงแท้เนาะสบายดีเนาะ
โอ้เฮ็ดได้จ้ะเพื่อนน้องๆนักเรียนเพิ่นเลยได้ฮะ
โอ้เนาะ บ่ตาจัดหนักจัดเต็มให้ทั้ง
แต่ว่า มีมีมีอยู่ไหมครับ
แห่งกายแห่งใจไม่คาดบ่ ยันบ่มียันอยู่หน้าเบิดบ่ตาเอ้ย
แหมบาทนี่หาเชียร์ได้ไรเสียเบิดบ่บัดนี้เอาบ่เวียดถุงนึง
สิได้หิวเอาผู้ละเมื่อยละมือเอาเลยเนาะ
เจ้าถุงนึงเอามาจะถุงตัวน้อยนี่ให้เอาให้อันคอยอีกก็ได้
ถือว่าหนักพอสมควรเด้อบ่ตานี่
หนักแล้ว
โอ้
อุ๊บ
มีคนโทรมาของเจ้าบ่
เออไป เออเอาพูดถุงแล้วไม่ค้านบ่มีก่อนนะ
ไปคานบ่มีพอดีแต่พูดละทงนี่ สาวเวียวบ่คำบ่เวียดเนาะอึ๊บ
นักเติมเนาะ
โอ้ โหเนาะสบายดีบ่คำ
พี่น้องเนาะ
สบายดีเออ
โดยสบายดีเด้อ
เออ
นักเติมบ่
นักเติบพอแล้ว
นะกันแล้วเนาะ
เออ
เอาพูดถึงได้บ่เวียดเลย
มาเยอะ ไปยุ่งกูขึ้นแล้ว แต่แล้วเราเรียนได้ดิเอาไปที่ไหนเอาไปบ่ได้เนาะ
สบายดี
อ๋อ
สบายดี
ยิงได้มูลค่าเนาะนี่
เพื่อนน้องๆนักเรียนเพิ่น เพื่อนน้องนักเรียนเพิ่น อัดเลยนะอัดเลยขี้ฝุ่นเข้าแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ยโห บอต้าเพิ่นสู่ทั้งแห่งกายแห่งใจเนาะเพื่อให้น้องๆนักเรียน พี่น้องเอ้ย ส่วนสาวแววกับพี่น้องผู้ ใหญ่กว่ากระโตเลยเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง น้องๆนักเรียนก็ตื่นเต้นดีใจพี่น้องเอ้ย ว้าท้องขาโลก นักบุญแห้งเลยเนาะ
ท้องขาดของสาวเจ็บนี่
เอายังใส่ปะนี่
ของสาวแววตาท้องขาดแล้ว
มาบ่ทันได้ฮอดซ้ำเนาะหากอ
นา ตัวนี้หิวไปสิโลด
จับธงหิวเอาเลยเนาะ ธงมันคอย
ของน้องแววตา เฮีย
ธงขาดแล้ว
ได้ได้ครึ่งลำเบิดเนาะ
ไปมอดไปมอดฟังบ่
อ๋ออยู่เดียว
ได้บ่บัดนี้
เดี๋ยวละ
แต่ว่าให้ทั้งน้องๆเพิ่นย่างเข้ามาหั่นบ่
ย่างเข้ามาทีละคน
ย่างเข้ามาทีละคนดิ
อ่า
อ่าพี่น้อง น้องๆดีใจเพิ่นว่า
อยากว่าผมมือมันกลับบ่ได้เฮียนแน่เนาะ
มีขาดบทเรียนเสร็จแล้ว
มันก็ได้แต่เจกแล้วเนาะบ่ได้เฮียนอย่างนั้นแหละ
อ่าถ้าบ่อยากให้มาดุนี่ก็สิบ่มาแหล้ว บ่ยังให้ญาติแล้วบ่บัดนี้
เออ
นั่นแหละ พร้อมพร้อมแล้วผู้แจกพร้อมแล้วบ่พร้อมแล้วบ่
เบิ่งค่ะทางสามี มีอย่างแน่น่ะ
น้ำก็ขนมพี่น้องเอ้ย
แล้วก็อีกอย่างอีก
มีหยังแน่มีหยังแน่เจ้า
พิเศษคือเงินนะสามี
โอ้ เออเอาใส่รุ่นเบิ่งจ้ะเนาะ
ได้ก็สบายดีเนาะสาวเมสาวมีนาโอ้ยสบายดีเนาะทางนี้ก็สบายดีเด้อ
สวัสดีคือกันเนาะอ่า
สบายดี โอ้ลมแรงขนาดนี้
พร้อมแล้วบ่ Let's go
เปว่าไปช่างบัด
โอ้เลยเนาะของเจ้าเนาะ มามาพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยบ่ทำเออ
เมียข่อยก็เอิ้นน้ำก้นข่อยไว้ไว้อยู่เบิ่งก่อน
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยกำลังเด้อเนาะฮะ
โอ้กลางห้องแต่เว้นมันอยู่ที่เนาะ
ทางนี้ ฮะ
อ่าที่แล้ว
โอ้ข้างนี้มันยังมืดติ
เปลี่ยนครั้งต่อไป
ได้คือกันได้คือกัน
ได้ก็ได้เนาะ
เออเจ้าเจ้าก็บ่ได้ถูกเลยลูก
ลมเนาะ
เสียน้ำมันเลยก็ถูกแล้ว
อ่า
อีตนผู้เด็กน้อยเพิ่นแดดแล้วบ่ตาเอ้ย
น้องเพิ่นแดด ใจเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะเรื่องน้อยบัตรได้บ่ครบได้
ได้เนาะ
แม่กับป้าแพงให้บาทนี้
อ่าโอเคเนาะบัตรนี้เนาะเดี๋ยวบ่ต้าก็สิตั้งกล้องไว้นี่แหละ
ให้แจกแถวไหนก่อน
ฮะ
แถวไหนก่อน
แถวไหนเอาแถวไหนก่อนอ่าแบบแบบย่างแบบย่างออกมาพี่เลยบ่ฉันย่างมาพี่เลยเลยแม่นเอาแถว
อันนี้เนาะ
เอาย่างโค้งออกไปที่เนาะ
อ่า
เจ้าใช่ไหมยืนแจกอยู่นี่บ่ฮะเจ้าใช่ไหมยืนบ่นี่
บ่ นี่นี่เนาะเอาทีนี้
เออ นี่ให้น้องคนนี้มาเอาอยู่นี้อ่า
ไปที่ได้ที่ได้
เอ้ให้ออกออกไปแบบนั้นเลยเป็นยังบ่ตา
เนาะ
เอาไปไว้นั่นเลยก็ได้
ออกออกพูดเลยเนาะ ออกกันไป เออ มาจ้ะเนาะ ว่าแต่ปืนไงเจ้าเจ้าใช่ข่อยถือไปให้บ่นี่ เจ้าเจ้าเบิ่งรถอ่าเจ้าเบิ่งให้ข่อยน้ำอ่า เอาพังเบาต้าว่าก่อนนู้นมันหลายเสียง คือผู้นั้นน่ะจับขนมเบาต้าจะเอาเงินให้นี่นะ
เออ
โอ้ข่อยไปพูดก่อนข่อยพังคือกัน อ่า ได้บ่ มันหลายคนเลยที่จะได้คิวพังไปบ่ ข่อยอยากพังเจ้าก็กินนี่ก็พังบ่ทัน เก่งเก่งเด้อจับมันนี่เด้อ อ่าสั่นเอาขนมให้ลูกมือเด้อป่าเด้อ
มือเอาเด้อ
อ่า
เวลารับของลงมือเอาเด้อน้องๆเด้อ โอเค
ผู้ใดบ่นุบมือเลยมุขะเลยเลยงานนี่ มาบัดนี้เริ่มกันเลยบ่
ครับ ครับก่อน
ก็
เป็นคึกคักแท้เนาะ
ซ้ำเก่าปีกายนี่เนาะอ่า
ไหมแม่
จังไดให้ผู้นี้ก่อน
ยี่พิเศษด้วยเนาะ
เย็นพิเศษ เอา
ขอบใจค่ะ เอาลูก
แต่กะคือว่าเด้อเนาะเงินนี่มีจำกัดพี่น้อง มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคนเงินเนาะ คำขนมนี่เหลืออยู่ แต่ว่าเงินนี่จำกัดเด้อ เอา อ่า
ใจเด้อ
โอเคเนาะ มาบาทนี้ อ่าขนมเฮามาบาทนี้เนาะ
เดี๋ยวเด้อน้องๆเด้อ
เฮ็ดได้ไหน
เอาเอามาตั้งรูปพี่เป็นยังมาตา
อ่าฮะ
เนี่ยค่ะมา
อ่ายับเข้ามาเนาะ
เออเอา เอาทีละแถว
สบายดีเอ่อนบมือ
มาตาคอยว่าเจ้าเอาเงินให้พ่อไปเลยเป็นยัง
เฮ้ย
มาพี่มาพี่พี่
อ่าทุกท่า
เอ อ
หยุดหยุดเอาเงินน้ำเปล่าแหละย่าง เอาขนมบัตร โอเคย่างไปเอา เอาใช้ผู้ใดบ้างกัน
บ่จิต
บอกจิตว่างเข้ามาได้ไหม
ต้องเหี่ยวคือกัน
ต่อแถว
ทางไหนแบบไหน
เอาเจ้าเออเจ้าเออ
แบบไหนนี่
เจ้าเจ้าก้อยหนาวพี่มาจิตเออ
อ่าดูมือดูแหละโอ้
เฮ้ย
ไปเอาเลยไปเอาน้ำผู้นั้น
ฮะ คือกันเด้อ โอ้ ฮะไปได้ดูมือเออ ออกมาที่นี่เด้อไปเลยเด้อ ฮะ
แจกขนมสองคนแจกเงินสองคนนะพี่น้อง
ข้างเลยเราวันนี้เนาะ
<laughs> คือข้างอะ
ไปได้เราไปเด้อ ไปนั่งหาเมื่อยังดอกเนาะ แล้วไปยังมาเวียดน่ะ
ได้คู่คนบ่ต้องญาติว่าบ่
เราข้างบ่
ข้างได้เนี่ย
ได้เออถ้าว่าว่าให้เราจะคนกัน
แล้วเป็นยังน่ะเราจะคน โอ้ย ไปได้ดอกไปนั่งหาก่อน
มามาไปเจ้า
โอเค
ได้เงินแล้วออกมาไปเอาขนมเพิ่นเด้อ
แจกเงินแจก
อืม
เอาไว้เนาะ
แจกพร้อมกันเลยนะพี่น้องทั้งเงินทั้งขนมมันจังไปไว้พี่น้องอ้าโต๊ะขนมทั้งนี้กับโต๊ะพี่น้องไอ้ปานี้
ฮะ โดยโดยโดย
ต้องสองแถวเนาะแม่เนาะ
นี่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 อ่าเบิ่งเด้อเบิ่งน้ำมันนายเด้อโอเค เอ๊บโอเค เอ๊บ โอเค ฮะ โอเค มือโอเค ฮะ
ถือว่าดนๆเทื่อเนาะบ่ครับเนาะ
ได้บ่ได้บ่
อ่า
ค่อยๆมาที่ละคนเด้
เทื่อละคนเทื่อละคนเนาะใจเย็นใจเย็น
อ
อ่า ผู้แจกเฮาก็ไวๆอยู่เนาะ
มา
เตะเลยบ่น่ะเฉพาะเตะ
ไปแล้วเลยกลับมาขอบใจก่อนนะเด้อ
เออบอกกลับขอบใจคนได้เด้อ
ดูมาพี่นะ
โอ้ยเนาะ
ฮะยับยับมาพี่กับเพิ่นว่า
อ่ายับมาใกล้ขนมแน่
ยับมาใกล้ขนม
แถวไปแถวมันอีกลูกแถวไปแถวมัน
เออเบิ่งแถวไปแถวมันเบิ่งเบิ่งแน่ทุกคน
อ่าเบิ่งดูเบิ่งดูเชิญบ่
แน่เบิ่งกับคักเด้อตาเด้อ
โอเคโอเค
อ่ะ ลงมือแล้วนะ
ยังไง
ลงมือเอา
โอ้ยนั่นพิเศษ
โอเค เอา ไปเอา
แล้วเจ้านะเขา เออเอาขนมเพิ่นนะ
เฮ้ย ขนมเด้อโอเค ฮะ เมื่อเด้อโอเคโอ้ยเป็นแต่เพลงเนาะพี่เนาะ ฮะครับโอเค ฮะโอเค มามาที่เราเด้อล่ะเด้อ
ได้เงินเมื่อไรสิเฮ็ดหยังเนาะนี่ชื่อว่าดีบ่เนี่ยฮะ
เดี๋ยวนะพี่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 อ่า ฮะโอเคโอ้ยเป็นแต่เพลงเนาะ อ่า มาด้วยครับโอ้สไปเดอร์แมนเนาะนี่เนาะ
ลูกงามๆลูกงามๆเด้อเออ ลูกมือก่อนเอาเด้อเออ
ไม่หยังละมันนี่
โอ้ย ยังยังอ่ะ
บ่เนาะเงินที่เรือนี่เรือให้แม่ครูเพิ่นเพราะว่าน้องเพิ่นมาบ่ครบอ่า น้องเพิ่นมาบ่ครบ
เนาะ
ยังยังหลายคนอยู่เนาะอ่าแต่ว่าแต่ว่าบอต้าสิเอาไว้ มันก็บ่เป็นเงินของบอต้าแล้วนะให้เพิ่น
จัดการเนาะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมอีหยังหรือว่า เพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเนาะเพื่อ ให้นักเรียนเพิ่นอ่ามาที่เพิ่น เนาะ แต่แม่ครูเพิ่นมีสี่คนบ่มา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 
เฮ้ยมีคู่ด้วยจ้ะเนาะ
มานี่เนาะ
ยังยังอ่าแม่ครูยังเป็นหนี้บ่ต้าเด้อบัดนี้เด้อ
เนาะเป็นนี่อยู่
ไปเป็นแม่ครูมาอยู่ทางนี้ก่อนเพิ่นว่า
อ่า
บอต้าสินับให้ฟังก่อนเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองพี่น้องเนาะยังอยู่ประมาณสามสิบสองคน อ่า ก็ อ่าก็ถือว่า
ประมาณพอสามสิบสอง
แม่นแม่นเพราะว่าเอาเงินมันยังเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ถือว่าแต่เก่าหลายได้นี่นะ หลาย
มีงานดิ
บ้านเรามีงานวันนี้
แต่ก็มีผู้ใหญ่คนอยู่บ่ฮอด แม่ เบิดเนาะมีแต่น้อยแนวนี้
แม่น
เอ
แบบนี้เลยโรงเรียนเฮา
อเนาะอ่าอ่าอ่า เอาพอแล้วก็ อ่ะเนาะให้แม่ครูเพิ่นเก็บไว้เนาะอ่าแล้วก็ คือว่าแหละอ่าอย่าว่าสั้นว่าสิเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าน้องๆนักเรียนเพิ่นมาบ่เบิดนะข้าวต้มขนมนี่ก็ที่เหลือนี่ก็
เออมาแจกน้ำลังอีก
อ่าให้ทางแม่ครูเพิ่นเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางบอต้าหรือว่าทางทีมงานก็ถือว่า
จัดการให้เนาะ
อ่าจำสิเอากลับขึ้นเมื่อนี่ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่แม่นนักเรียนน่ะได้บ่จิตแฮงจากลอยเป็นนักเรียนอยู่เมื่อกี้นี่
ตามบอต้าอันน่ะขออนุญาตถามทั้งอนาแมนท่านใดเนาะแต่เป็นผู้อำนวยการ
เออผู้อำนวยการ
โอ้ย
เออ
นั่งหลัง
นั่นแหละ
ขอมาพี่
อืม
จังใดก็ได้เนาะ
โตแล้ว แม่ครูอยู่นี่เนี่ยสี่คนบ่ สี่สี่คน อ่าอันนี้บอต้าเอาทำทีแจ้งบอต้าไปไหน อ่าสี่คนเนาะ เออ อ่าอ่าไอ้
จังใดก็ให้พอเพิ่นน่ะนะนะ
ไอ้แหละผู้ที่อ่าสอนประจำเลยนะ
เบิดเบิดทุกคนเลย
โอ้โอ้คนนี้ออกบำนาญแล้วโอ้
แม่น
อ่าอ่าเอาออกบำนาญแล้ว อืมอืมอืมก็คือว่าอะไรเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังมุกกำลังใจให้แม่พิมพ์ของชาติพี่น้องเลยบอต้าก็เคยได้เรียนนำทุกคนคือกัน อ่าไอ้ใจ อ่าไอ้ใจพอในเพื่อนในเด้อแต่ว่า
เจ้าจันย่ำเข้าไป
ยังมีอยู่ได้บ่เจ็ด
ยังพอหากันอีกแน่
ยังมีอีกอยู่
เออยังพออีก
บอต้าว่าจะแกล้งลืมเลยได้กินเนี่ย
อ่า นั่นแหละเนาะอยากเห็นเบิดทุกคน
เนาะ
บ่มี
อ่า อันนี้นี่เพิ่นว่ามีแม่ครูสี่คนเนาะพี่น้องเนาะบอต้าก็บอกทางอ้ายเพิ่นไปเพิ่นว่ามีสี่คนเพิ่นก็ว่าจังซั่นแหละให้ทางแม่ครูได้เด้อพอได้ อ่าใส่น้ำมันน้ำมันเนาะหรือว่าน้ำใจ
โอ้ลมลีเนาะ
ปีใหม่ของขวัญปีใหม่ซะ
ไม่เนาะ
อ่าปีใหม่ แต่ว่าสิน้อยสิหลายก็เปิดเบิ่งอยู่ในนี่แหละพี่น้องเอ้ย
รุ่นรุ่นกันเองมาฉันนะ
บอกก่อนก็ได้จังน้อยเพิ่นสิว่าเท่าใดเนาะคนละสี่แสน
อ้
อ่า
โอ
าวต้น้สี่แสนพุ่นน่ะ
แสน นะ
หัวใจเต้นเลยได้เนี่ย
<laughs> หัวใจเต้นเพิ่นว่า
อ่า อ่า เพราะว่าเพิ่นว่าว่ามีสี่เนาะแต่ว่ามาห้า นี่ ผู้ผู้อำนวยการผู้อำนวยการเนาะ
มีพิเศษอีกได้
อันนี้เงินของบอต้าเองผู้นี้เนาะ อ่าผู้อำนวยการแต่ว่ามีแต่ไปห้าร้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ
อ่ะเนาะ
หาร้อยกันเลขมันสิหลายอยู่เนาะ
อันนี้กับบอต้าก็เคยได้เฮียนน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าถือว่าทำแม่ผู้หนึงพี่น้องเลย นะจังใดก็ตั้งหน้าให้ทั้งเอ้ครูเนาะเพิ่นขอบมุกขอบใจทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นในมื้อนี้
บ่เนาะ
อ่าอวยพรให้เพิ่นเด้อเนาะ
ไปพอคนเนาะ อ่ะ อ่าแต่งใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเด้อที่ช่วยเข้ามาอ่าทางน้องๆนักเรียนในมื้อนี้เนาะเป็นอาหารกลางวันข้าวกินแล้วก็ เป็นข้าวต้มขนมเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมด้วยทีมงานบอต้าเด้อเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อขอให้ร่ำให้รวย
ลมเนาะ
อ่า ค้าขายอันใดก็ขอให้ขึ้นให้เกินเด้อเนาะอ่า
โอ้จะ
เพราะนั่นก็ห้องเรียน
ดีใจเนาะบ่ได้ก็ได้
พวกปลาวายเนาะ
ดีใจเต้นตุ๊บ
พวกปลาวายเมืองอุทุมพรแป้งจังหวัด
อ่าสู้ๆเนาะสู้ๆสายระบาดนี่จังซั่นก็หันหน้าไปให้
มาดูน้องๆ
น้องๆนักเรียนเพิ่นก่อนนะ
มามาเรียนแถวอีกเทื่อเนาะ
เนาะ ก่อนแล้วก็มามาให้สาวๆเพิ่นถ่ายรูปกับอ่าแม่ครูในจังบาทเนาะมาเข้าไปน้องอ่าแก้วตา ฮะ
ตัวพ่อคอยถามหาสารอาหาร
ยังขาดสารอาหารนี่เลย เออ เนาะโอ้ยมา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 เว้าให้น้องๆนักเรียนเพิ่นก่อนจังขาดสารอาหารก็ได้
จัดแถวใหม่เนาะเรียนแถวใหม่บัดนี้
จะแถวลูกจะแถว
มาน้ำรางก็เนี่ยไป
สามีจะต้องเอ่อรอบหน้าต้องถือไม้มาเพราะ ตู้ลากเนาะโอ้ยของ
เออ
จัดแหละเนาะอ่าจัดแถวก่อน
แผนน้อยได้คนละที่อยู่แล้ว
คนอืม
จะแถวกันลูก
นั่นแหละนำพอพี่น้องเลยอ่า
จัดแถวจัดแถวแล้วละบ่แล้วละบ่
แล้วล่ะบ่
เป็นตาเพลงแค่นี้เนาะเออ
ทางนี้ได้สันทางนี้ได้ขอแถวแม่
เข้าแถวเข้าแถว เออสามีเจ้าต้องไปบอกลูกๆเจ้าก่อน
ไม่ก็ได้ ไม่ก็ได้นี่เฮ็ดแถวไม่รถ
อ่าเฮ็ดเฮ็ดเป็นสี่แถวเอาเนาะสามีเนาะ
เฮ็ดแถวไม่รถ
แค่นี้
มาแล้วมาเลย
พี่น้องก็สิพุ่น เบิ่งเอาเนาะสภาพแวดล้อม สภาพอากาศ
คือเห็นตีนักเรียนว่ามันไล่
โอ้ย โอ้ยเนาะ
กูมีนะกูมีเอาไป
ใจเย็นเด้อ
ใจเย็นๆได้
เป็นสี่แถวห้าแถวมันจะ ใกล้ๆกันแน่ วันนั้นยืดเกินไปเนาะครับเนาะยาวยาวโพด
เอาแถวงามๆเด้อ
คักแล้วคักแล้ว
ตามไม่น่าเอาดีๆนะเจ้าเนาะ ทางนี้ได้สันดูเป็นแถวดีๆลูกแหละ ผู้นี้ยับออกไปทางนั้นอีกไปละยับไปไว้น้ำผู้เสือลายเออ ผู้นี้กับต่อทางนี้นะฮะ เออมาทางนี้เออ เอามันยังบ่เบิดบ่
ครูเวลกับมาครูมีนาเป็นอะไรเนาะพี่น้อง
จะตีนักเรียนเด้อเนาะ
เออนี่นะเออ มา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 น้องแววตาอยู่กลางมา เนาะ พาน้องๆนักเรียนเพิ่นเว้าเด้อ
เอาดังๆเลยเด้อ
เอาดังๆ
เกือบจำขีดไม่ใช่
เว้าหนึ่งสองชามเลยขอบใจเพิ่นพร้อมกันเด้อ หนึ่ง สองสาม เออโอเค ดีดีใจบ่ อยากให้มาเรื่อยอยู่บ่ ให้มาห่านคือคอยแท้ คือแซ่ เว่าไหมอยากให้มานี่มันคอยโพดคือนี่ อ่า ผู้ผู้ใดแน่จื้อท่าฮัดกายเนี่ยเอ้า ฮะ บ่สามสาวเจ้านี่มีมีไผแน่จื้อเนี่ยเอ้า อ๋อมีมีไผแน่ท่า <laughs> ลืมเลย โอ้ อ่าจังใดอ่าสิให้เพิ่นเฮ็ดกิจกรรมหยังเนาะ <laughs> พี่น้องเนาะเออเบิ่ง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 คิดก่อนคิดก่อนอ่าใช้โยบ่ใช้โยบ่ เออ เอา หนึ่งสองสาม เออ
เอาแบบง่ายๆ
เอาแบบ
น้องนะว่าว่านะขอบคุณหลายๆเด้อชิเด้อบัดนี้เด้อ
เออเอา
หนึ่งสองสาม
เออเนาะอืมเยี่ยมเยี่ยม
จบบ่บัดนี้
จบ
เอาจังไดก็อยู่ดีมีแฮง
จังไดเพิ่นว่าเลิกแถวบ่เลิกแถวบ่
สบายดีพร้อมกันก่อนแน่เนาะ
อ่าเอานับเด้อเจ้าเด้อ
สองสาม
อ่าบ๊ายบาย โอเค พี่น้องเนาะ โอ้ เราพี่น้องเนาะ ว้าบาทนี่อ่า ไปอยู่รุ่นรุ่นแล้วบาทนี่
จังไดบ่ต้ามีความสุขอยู่บ่
โอ้ย
ไปดิ
แห้ง
เอิ้นน้องกันเดียว อยากมีคนกรอบๆนะพี่น้อง
แง่ปากบ่อ๋อ
มามา เย้
เพิ่นพ่อเนาะอันน้องเป็นตาแพงเนาะพี่น้อง
เลยพี่น้องเอ้ย
คนไปถามคนไปถามตั้งแต่ทำไม
ชื่อชื่อชื่อจังไหน ชื่อจังไดชื่อจังได ชื่อน้องพุทธ
แนมกล้องอยู่แหละ เออแนมกล้องโอ้เพิ่นเป็นตาแพงเนาะ
แม่ตะปุกอยู่
เออ
เอานี่ไปไปไปกินขนม
เราให้ไปยักว่าได้ค่ะ
คนมาถามทำไมตั้งแต่ทำไมดังไฟ
มาหน้าเคยหยอกอยู่แต่ว่าเพิ่นอ่าคน อายนี่เนาะ
เพิ่นคนบ่ค่อยปากค่อยเว้า
นี่ก็จังไดก็ อ่ากราบขอบคุณเนาะทาง ผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะที่แบ่งปันความสุข กับน้องๆนักเรียนเนาะที่ทางโรงเรียนบ้านโคกประวายเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ บ้านของพ่อตาเองเนาะเนาะ ขอให้ทางครอบครัว ของอ้ายเพิ่น มี เออเอาไปมาทางใดขอให้ปลอดภัยขอให้ทางครอบครัวของอ้ายเพิ่นอ่าจงอยู่ดีมีแฮงเนาะรับรับรวยเหตุงานเหตุการณ์อะไรก็ขอให้รับเงินเดือนสูงๆแล้วก็ปีใหม่นี้ขอให้มีแต่ความสุขหลายๆเนาะรวมถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นำเด้อ
วันนี้แห้งดี
พอแล้วบ่มีดอกเจ้า
ตอนนี้ก็คือทางแม่ครัวก็คือพิเศษ
ถามชื่อข่อยก็ได้
โอ้ถามดีเนาะ
เนาะ
ถามชื่อ แม่
รุ่นรุ่นรุ่นเท่าใดเนาะ
กำมือนี่ก็บ่แม่นเงินบ่ตาได้พี่น้อง
จังหวะแท้
เป็นตาน้อยไว้ถ่าเลยเนาะ
จักยังสิเป็นเงินไผแล้วก็ว่านี่อ่าจักสิได้อีดอกเบิ่งเอาหนึ่ง
เออ บ่จิตเบิดไปจักแล้วบ่
สองสามสี่ห้า หกเจ็ด
อืม
แปดเก้าสิบสิบใบนี่ห้าแสนเนาะ
โอ
เอานี่ให้
้
คุณภรรยา
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย
อ่า หนึ่ง
ในครัวได้เนาะ
สอง
เจ้าพี่น้องเก็บแนวมัน
เออ
สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า ได้ละบาท สิบ
อันเดือเบิ่งคือสิแม่นของบ่จิตเบิ่ง
อ่า น้อง
เออ
แววตาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแท้ๆ
ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
เออ เออ
ทางอ้ายเพิ่นนั่นแหละเพิ่นให้
อืม
แต่ว่าบ่คิดนี่เก็บไว้คนมันยังบ่คิดอย่ามันเหีย
เออ ฮะ
อย่ามันเหียเก็บเก็บไว้ค่อยก่อนยัง
บัวบัวกระเป๋าบ่จิตใหญ่อยู่
เบาใหญ่อยู่บ่
แบบเคลื่อนไหวไล่บางทีบางทีน่ะ
แต่ว่าได้เอาจังซั่นก็ยันว่า เป็นใกล้ฮอดมื้อวันเกิดแล้วเนาะยันว่าซื้อของอยู่ของกินอีหยังต่างๆนานาอะนะ
เออ
ของขวัญวันเกิดเด้อนี่เด้อ
อันนี้ได้
แม่นเพิ่นสิฮอดวันเกิดเพิ่นแล้วเนาะ
ของขวัญวันเกิด
เอ
บ่ต้าก็คือสิบ่โดนแหละแม่นเนาะ
อ
คู่ละ
ก็เดียวมันเดียวกันอ่ะมันเดียวกันบ่
คู่ละห้าพี่น้องเอ้ยอ่
คุณห้า
โอ
า
้
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าเนาะพี่น้องเนาะมาอันนี้ของเจ้าบัดนี้
เห็นบ่
อื
เออ
ม อ่าเอา
มาพี่น้องเอ้ย
ของบ่จิตเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่าทางอ้ายเพิ่นนั่นแหละ
โอ้เนาะ
อืม
ขอบคุณทั้งไงเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย
โดย
มื้อนี้ก็ม่วนเนาะมื้อนี้เนาะ
ม่วน ดีใจเนาะ
ม่วนดีใจ
ม่วนหลายมีความสุขดีใจนำน้องๆ
โดยเนาะ
คิดดีแต่ข้าวยังน้อย
นักเรียนเนาะ
ดีแต่ข้ายังน้อยจังใดก็เอาเอาไว้พบไว้พ้อกับบอต้าและก็ทีมงานในคลิปต่อไปก็ขอบมกขอบใจทางอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงดี อ่ายิ่งๆขึ้นไปเด้อพี่น้องนะสบายดี
สบายดี
พี่น้องบ๊ายบาย
สบายดี